อนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญขององค์การเมืองไทยในยุคปัจจุบัน การก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำของเขาไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนตัวบุคคลในตำแหน่งสูงสุดของประเทศ แต่ยังเป็นสัญญาณขององค์การปรับสมดุลทางอำนาจระหว่างฝ่ายการเมือง กองทัพและสังคมไทยโดยรวมอีกด้วยการที่กองทัพกลับมาได้รับบทบาทสำคัญอีกครั้ง ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ยิ่งทำให้รัฐบาลใหม่นี้ถูกจับตามองจากทั้งในประเทศและนานาชาติอย่างใกล้ชิด หลังจากสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยได้ผ่านช่วงเวลาของความไม่แน่นอนมาหลายปี การได้เห็นบุคคลที่มีประสบการณ์ทางการเมืองและการบริหารอย่าง อนุทิน เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สร้างความหวังใหม่ให้กับประชาชนหลายกลุ่ม เขาถือเป็นผู้นำที่มีภาพลักษณ์ของความร่วมมือ การประนีประนอมและการพัฒนาแบบสมดุลซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่สังคมไทยต้องการในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ปัญหาความมั่นคงในภูมิภาคและแรงกดดันจากมหาอำนาจต่างชาติที่ต้องการมีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงแรกขององค์การบริหาร อนุทินได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการสร้างเอกภาพทางการเมือง โดยเน้นการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน รวมถึงกองทัพไทยที่มีบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคง เขาไม่ได้มองกองทัพเป็นคู่แข่งทางอำนาจ แต่กลับเลือกใช้แนวทางของความร่วมมือเพื่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้นำระดับสูงในกองทัพไทย การประสานงานระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพภายใต้ยุคของอนุทินจึงมีความราบรื่นกว่าหลายรัฐบาลที่ผ่านมา สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความตึงเครียดมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของรัฐบาลใหม่ ภายหลังจากมีรายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองกำลังในพื้นที่พิพาท รวมถึงข้อขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดน ทำให้รัฐบาลอนุทินจำเป็นต้องเร่งจัดตั้งคณะกรรมการความมั่นคงร่วม และเสริมกำลังทางทหารเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยโดยไม่ให้สถานการณ์บานปลาย เขาเลือกใช้แนวทาง ความแข็งแกร่งอย่างมีเหตุผล คือการเสริมศักยภาพกองทัพเพื่อป้องกันประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็เดินหน้าทางการทูตอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับกัมพูชา ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศการที่ไทยกลับมาให้ความสำคัญกับความมั่นคงชายแดนมากขึ้น ถือเป็นสัญญาณบวกต่อประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรในอาเซียน เพราะสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค ขณะเดียวกันการที่กองทัพมีบทบาทมากขึ้นในรัฐบาลใหม่ ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศจะถอยหลังไปสู่ยุคของการเมืองแบบทหาร หากแต่เป็นการปรับสมดุลใหม่เพื่อให้ความมั่นคงและการพัฒนาเดินหน้าไปพร้อมกัน อนุทินได้วางนโยบายสำคัญหลายประการในการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพ โดยเน้นไปที่การปรับปรุงเทคโนโลยีทางทหารให้ทันสมัย การพัฒนาโดรนและระบบข่าวกรองรวมถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันชายแดนด้วยระบบตรวจการอัจฉริยะ ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขายังเน้นย้ำว่าการเสริมกำลังทางทหารจะต้องดำเนินควบคู่กับการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง นอกจากด้านความมั่นคงแล้วอนุทินยังให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน โดยมองว่าเศรษฐกิจที่เข้มแข็งคือกรอบป้องกันความขัดแย้งในระยะยาว เขาผลักดันโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษ และส่งเสริมการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศได้รับประโยชน์ร่วมกัน การสร้างงานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดน ได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง ซึ่งช่วยลดแรงกดดันทางการเมืองและลดโอกาสการปะทะกันในพื้นที่พิพาท การสื่อสารของนายกรัฐมนตรีอนุทินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาได้รับความนิยมในหมู่ประชาชน เขาเลือกใช้สื่อสมัยใหม่และการสื่อสารแบบเปิดเผยตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่ารัฐบาลนี้จะทำงานอย่างโปร่งใสและยึดประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ความสามารถในการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่เข้าถึงได้ทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเมืองยุคใหม่ที่เน้นความร่วมมือและความสามัคคี ในสายตาของประชาคมโลกรัฐบาลของอนุทินกำลังถูกจับตามองว่าเป็นหนึ่งในรัฐบาลที่มีศักยภาพในการนำประเทศไทยกลับสู่ความมั่นคงและความรุ่งเรืองได้อีกครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศมหาอำนาจ เช่นจีนสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นก็กำลังเข้าสู่ช่วงที่น่าสนใจไทยพยายามรักษาความเป็นกลางทางยุทธศาสตร์ เพื่อไม่ให้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแห่งความร่วมมือในภูมิภาค มากกว่าจะเป็นสนามแข่งขันของอำนาจ ถึงแม้เส้นทางข้างหน้าของรัฐบาลอนุทินยังมีความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจโลกการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือแรงกดดันจากภายในประเทศแต่การเริ่มต้นของเขาถือเป็นก้าวที่มั่นคงและสร้างความหวังใหม่ให้กับสังคมไทย ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลพลเรือนและกองทัพที่เกิดขึ้นในยุคนี้ เป็นสัญญาณขององค์การก้าวเข้าสู่ ยุคแห่งสมดุล ที่ประเทศไทยจะสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเมืองและพัฒนาเศรษฐกิจไปพร้อมกันได้อย่างยั่งยืน สุดท้ายการที่อนุทิน ชาญวีรกูล ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาสำคัญของประเทศ เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เขาไม่เพียงต้องรับมือกับแรงกดดันจากปัญหาภายนอก แต่ยังต้องสร้างความสามัคคีภายในประเทศให้กลับมาอีกครั้ง การบริหารประเทศภายใต้แนวทางของเขา อาจเป็นคำตอบของสิ่งที่คนไทยรอคอยมาอย่างยาวนาน ผู้นำที่สามารถสร้างสมดุลระหว่าง ความมั่นคง และการพัฒนาได้อย่างแท้จริง และนำพาประเทศไทยก้าวสู่ยุคใหม่อย่างมั่นคงและสง่างามบนเวทีโลก